เอ็มเปิดสถานะหัวใจหลังซุ่มแอบคบกับนักร้องรุ่นพี่จริงหรือไม่ ยังไม่เก็บเรื่องความรักนะคะ ครองโสดมานาน สาม ปี พระเอกลูกรักจากทางช่องเจ็ด บิ๊กเอ็ม เปิดสถานะหัวใจหลังจากซุ่มแอบคบกัน ดูใจกับนักร้องรุ่นพี่ ล่าสุดหลังจากที่สาวลาล่าอาสยามโพสต์ภาพนักแสดงหนุ่มบิ๊กเอ็มเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าจีบครับ พร้อมกับแคปชั่นว่าเอาแล้วมีผู้มาขอจีบ รับคำขอแล้วนะจ๊ะ บิ๊กเอ็ม ขำๆเด้อรับปีเสือ ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบค่ะ ล่าสุดมีโอกาสพูดคุยกับพระเอกอย่างหนุ่มบิ๊กเอ็ม ก็เลยขอถามประเด็นนี้สักหน่อย โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าประเด็นที่เกิดขึ้นไม่ได้มีอะไร เป็นเพียงการแซวกันเล่นเท่านั้น คงไม่ได้เดินหน้าจีบกันต่อ เป็นพี่น้องในวงการ หลังจากแซวเจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันแต่อย่างใดนะ ซึ่งเจ้าตัวกับพี่ลาล่าเองเคยเจอกันเมื่อสี่ปีที่แล้วในงานรับรางวัลงานหนึ่ง โดยพี่ลาล่าเขาก็บอกว่าปลื้มชอบตัวเราและติดตามผลงาน เลยทำให้ตนรู้สึกดีใจ หนุ่มบิ๊กเอ็มก็หวังว่ามีโอกาสจะได้เล่นละครด้วยกันอีก เพราะว่าพี่ลาล่าเนี่ยน่าจะเป็นคนที่สนุกสนาน ตนก็ชอบคนตลก ส่วนโอกาสจะจีบต่อไหมเจ้าตัวบอกว่าคงไม่มีอะไรแน่นอน ที่ทุกคนเห็นก็คือการแซวกันเล่นๆเฉยๆครับ ทางด้านลาล่าเองก็บอกว่าประเด็นที่เจ้าตัวรู้สึกดีใจจนถึงขั้นโพสต์ลงไอจีเนื่องจากว่าเจ้าตัวโดนคอมเมนต์นักแสดงหนุ่มบิ๊กเอ็มว่าบอกบิ๊กเอ็มหน่อยพี่สวยรวยโสดมาก ทางด้านบิ๊กเอ็มก็ตอบกลับว่าจีบครับ เรื่องนี้ทำเอาลาล่าเองก็ดีใจออกจนหัวใจพองโต เพราะไม่คิดว่าเขาจะมาตอบ เจ้าตัวก็บอกว่าติดตามพระเอกหนุ่มอยู่แล้ว ก็เห็นทางด้านของงานตามงานต่างๆ ยอมรับว่าหนุ่มบิ๊กเอ็มก็เข้าขั้นอยู่ในสเปคเหมือนกันนั่นเองล่ะค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ทางทีมงานเองต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ